เขาบ่จริงจังเดะ เขาบ่จริงใจ
โดย ยังบ่ทันอันพ้อคนที่จริงจังจริงใจกับเฮาเนาะ
แม่น
อยู่ครองโสดนานถึงอัน 3 ปีเนาะ
3 ปีกว่าเนาะ
โดย มาเปิดใจในมื้อนี้นะ อยากโอ้อยากลมกับหนุ่มมันอายุประมาณเท่าใด
อายุนี่บ่เลือก คุยได้หมด
อ๋อ
ขอแต่ว่าเขาจริงใจ
อายุนี่บ่ได้ติ
บ่ติ
เอาค่ะว่า
ขอแต่ว่าบ่เจ้าชู้เนาะ
60 70 ขึ้นไปนี่สิคุยได้บ่
กะคุยกันลองเบิ่ง
เรื่องรูปร่างหน้าตาเด้
กะบ่เกี่ยวคือกัน ขอแต่ว่าช่วยกันสร้างครอบครัว
สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบแม่นายนภา ชาแนล คือเก่าเช่นเคยเนาะทุกคน โดยพบพ้อกันกับแม่นายนภาคลิปนี้ กะสิพาทุกคนเนาะ มาหาอันสาวโสดรุ่นใหญ่เนาะทุกคนเนาะ <laughs> ก็มี FC กันเนาะ เพิ่นว่าหาสาวโสดรุ่นใหญ่ให้แน่ว่าซั่นเนาะ หาแม่ฮ้างแม่หม้ายให้แน่เด้อว่าซั่น <laughs> ก็เลยอันมื้อนี้ก็มาหาสาวโสดรุ่นใหญ่หั้นแหละเนาะ แต่ว่ายังบ่ทันฮู้ว่าเพิ่นอันเป็นแม่ฮ้างหรือแม่หม้ายทุกคนเอ้ย ยังบ่ทันฮู้รายละเอียดเกี่ยวกับโตเพิ่นเนาะ กะจั่งใดกะสิพาทุกคนเข้าไปทักทาย เข้าไปโอ้ไปลม แล้วกะฟังไปพร้อมๆ กันเนาะทุกคน รายละเอียดเกี่ยวกับโตสาวโสด โดย <laughs> บ่ทันเคยมาจักเทื่อทุกคน แต่กะมามื้อนี้เป็นมื้อแรก มื้อทำอิดเนาะทุกคนเนาะ โดยจั่งใดกะฝากติดตามรับชมแหน่เด้อเนาะ ที่สำคัญกะเบิ่งโฆษณาให้นำแหน่ พอได้มีแฮงกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปทุกคนเด้อ โดยถ้าหากว่าแม่นายนภานี่เนาะ ได้เว้าผิดพลาดประการใด เว้าบ่ถูกบ่ต้อง บ่ม่วนบ่นวลหูจั่งใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าเด้อเนาะ ไป เพื่อบ่ให้เป็นการซักซ้าเสียเวลา ก็เข้าไปโอ้ไปลมกันกับอันสาวโสดกันเลยเนาะทุกคนเนาะ สบายดีเด้อเนาะ
สบายดี
โดย ก่อนอื่นก็ขออนุญาตถามชื่อเนาะ ชื่อว่าจั่งใดเกาะ
ชื่อลินดา
ชื่อลินดา โดยอายุได้จักปีแล้ว
38
อายุ 38 ป้า ฮอดแล้วบ่ 38 เนี่ย
ฮอดแล้ว
30 กว่าๆ ยังแจ๋วเนาะทุกคน ผู้จบผู้งามอีหลี ເປັນຈັ່ງໃດ ເປັນອັນສາວໂສດ ແມ່ຮ້າງບໍ່ ຫຼືແມ່ໝ້າຍ?
ແມ່ຮ້າງ.
ສາວໂສດແມ່ຮ້າງ.
ແມ່ຮ້າງລູກຕິດ.
ໂອ້ ໂດຍ ມີລູກຈັກຄົນແລ້ວ?
ມີສອງຄົນ.
ລູກສອງ.
ແມ່ນ.
ຜູ້ຍິງຫຼືຜູ້ຊາຍ?
ຜູ້ຍິງກັບຜູ້ຊາຍ.
ໂອ້ ຍິງໜຶ່ງຊາຍໜຶ່ງເນາະ.
ແມ່ນ.
ລູກອາຍຸປະມານຈັກປີນະ?
ຜູ້ຊາຍ 16 ຜູ້ຍິງ 12.
ໂອ້ ລູກໃຫຍ່ແລ້ວເນາະ. ໂດຍ ປັດຈຸບັນນີ້ເພິ່ນຮຽນຢູ່ບໍ່?
ຜູ້ຍິງຮຽນຢູ່.
ອໍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຜູ້ຊາຍບໍ່ໄດ້ຮຽນ.
ອໍ ອອກແລ້ວແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ສາເຫດທີ່ເພິ່ນອອກຮຽນນີ້ ເພິ່ນບໍ່ຢາກຮຽນເອງເພິ່ນ ຫຼືວ່າ
ເພິ່ນບໍ່ຢາກຮຽນເອງ.
ອໍ ໂດຍ ໂດຍ ກໍຕາມພາສາໄວລຸ້ນນະເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ ລະຂໍອະນຸຍາດຖາມ ອັນທາງເອື້ອຍເລີກລາກັບຄົນເກົ່ານີ້ດົນແລ້ວບໍ່?
3 ປີກວ່າ.
3 ປີແລ້ວ. ແມ່ນ. ອໍ ເປັນຈັ່ງໃດເອື້ອຍ ກໍຄືວ່າຜູ້ຈົບຜູ້ງາມ ຄືວ່າຍັງອັນໂສດເຖິງປັດຈຸບັນນີ້?
ມັນຈັ່ງໃດລະ ມັນຫາຄົນຈິງໃຈຍາກ.
ໂອ້ ກະສະແດງວ່າທີ່ຜ່ານມາກໍມີຄົນເຂົ້າມາລົມຢູ່ແມ່ນບໍ່?
ມາຄຸຍມາຫຼິ້ນຊື່ໆ ເຂົາບໍ່ຈິງຈັງ
ໂດຍ ຍັງບໍ່ທັນອັນພໍ້ຄົນທີ່ຈິງຈັງຈິງໃຈກັບເຮົາເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ກໍເລີຍແບບຢູ່ຄອງໂສດນານເຖິງອັນ 3 ປີເນາະ.
3 ປີກວ່າເນາະ.
ໂດຍ 3 ປີກວ່າໆແລ້ວ. ແຕ່ເປັນຈັ່ງໃດຈັ່ງຢາກອອກມາເປີດໃຈບັດທີນີ້?
ກະຢາກມີແບບ
ຢາກມີຄົນໂອ້ຄົນລົມບໍ?
ແມ່ນ.
ຢາກອັນໃຊ້ຊີວິດຄູ່ອີກເທື່ອໜຶ່ງຈັ່ງຊີ້ບໍ?
ແມ່ນ.
ໂດຍ ແລະທີ່ອອກມາເປີດໃຈໃນມື້ນີ້ນະ ຢາກໂອ້ຢາກລົມກັບໜຸ່ມອັນອາຍຸປະມານເທົ່າໃດ?
ອາຍຸນີ້ບໍ່ເລືອກ ຄຸຍໄດ້ໝົດ.
ອໍ
ຂໍແຕ່ວ່າເຂົາຈິງໃຈ.
ເບິ່ງເດີ ຂ້ອຍຊິນັ່ງ ຢ້ານວ່າເອື້ອຍເພິ່ນແນມກ້ອງ.
ບໍ່.
ອໍ ອາຍຸນີ້ບໍ່ໄດ້ຕິ?
ບໍ່ ບໍ່ຕິ.
ເອົາ ຄັນວ່າ
ຂໍແຕ່ວ່າບໍ່ເຈົ້າຊູ້ເນາະ.
60 70 ຂຶ້ນໄປນີ້ຊິຄຸຍໄດ້ບໍ່?
ກະຄຸຍກັນລອງເບິ່ງ.
ໂອ້ ໂດຍ 60 70 ແຕ່ທີ່ຈິງນີ້ອາຍຸນີ້ບໍ່ໄດ້ເລືອກເນາະ?
ບໍ່ ອາຍຸບໍ່ກ່ຽວ.
ເລື່ອງຮູບຮ່າງໜ້າຕາເດ້?
ກະບໍ່ກ່ຽວຄືກັນ ຂໍແຕ່ວ່າຊ່ອຍກັນສ້າງຄອບຄົວ.
ອໍ ເອົາ ຄັນເຮົາເອົາອາຍຸຄົນນັ້ນວ່າ ອາຍຸຫຼາຍເກີນໄປ ເພິ່ນຊິພາເຮົາເຮັດເຮົາສ້າງໄຫວບໍ່ລະ?
ອັນນີ້ກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນ <laughs> ກໍຕ້ອງຄຸຍກັນກ່ອນແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ ເອົາ ອັນນັ້ນກະມີແຕ່ຝາກເຖິງໜຸ່ມໆວ່າ ຄິດວ່າເຈົ້າຂອງຊິດູແລເຮົາໄດ້ຊະເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ ເລື່ອງອາຍຸນີ້ ທາງເອື້ອຍເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ປິດກັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ອາຍຸເທົ່າໃດກໍລົມໄດ້ເພິ່ນວ່າ ແຕ່ຊິເອົາມາເປັນຄູ່ຊີວິດອີ່ຫຼີນີ້ກໍຕ້ອງຄຸຍກັນເບິ່ງກ່ອນ.
ແມ່ນ ຕ້ອງຄຸຍກັນກ່ອນ.
ກໍຄືຫຼັກໆນີ້ຢາກໄດ້ແບບວ່າອັນ คนบ่เจ้าชู้แม่นบ่
บ่แม่น
จะเว้าเมื่อกี้
คนบ่เจ้าชู้
อ๋อ
บ่มักคนกินเหล้า
โอ้บ่มักคนที่ว่ากินเหล้า
ก็กินได้อยู่แต่ห้ามกินหลาย
กินเป็นบางเวลา
แม่นถ้ากินคุมื้อคุมื้อก็บ่ไหว
โดย
เมาแล้วก็มันสิผิดเถียงกัน
คนดูดบุหรี่เด้ซะ
ก็ได้ดูดบุหรี่ก็ได้ตามปกติ
เสียงก็ดังแหน่จักหน่อยเด้อทุกคนเพราะว่าอันบ้านเพิ่น อยู่อันใกล้ถนนเนาะก็มีรถสัญจรผ่านไปผ่านมา <laughs> อืม ไอ้บ่มักคนกินเหล้าสูบยานี่พอได้อยู่
สูบยาได้อยู่
โดย แต่ว่าคนแบบ มักอันเที่ยวมักอิหยังซี้เดะได้บ่
ก็ได้ปกติ
โดย อืม เรื่องอันประเทศนี่เดะแบบว่าอยากลมกับหนุ่มทางใดเป็นพิเศษบ่
ประเทศใดก็ได้ บ่แยกบ่เลือกว่าประเทศนั้นประเทศนี้คุยได้หมด
โดย บ่ได้ติเนาะเรื่องรูปร่างหน้าตาอายุหรือว่าประเทศนี่บ่ได้จำกัด
บ่ติ <chuckles> บ่
ขอเพียงแต่ จริงมีความจริงใจเนาะ
แม่นบ่เจ้าชู้ก็พอแล้ว
อ๋อ โดย ก็ว่าคืออันเจ้านี่มีคนเข้ามาโอ้มาลมถูกใจนี่คือว่าพร้อมแต่งหรือว่าพร้อมใช้ชีวิตคู่เลยบ่หรือว่าจั่งใด
ก็คุยกันไปก่อน
โอ้คุยนี่ใช้เวลาศึกษาเบิ่งใจนี่ประมาณจักเดือนจักปีคิดว่านะ
คุยกันไปก่อน แม่น ก็บ่ทันได้รู้ <chuckles>
อ๋อ
ก็คุยกันไปเรื่อยถูกใจกันเออค่อยมานัดเจอกันหรือยังไงนี่แหละ
โดยถ้าว่า มี FC เพิ่นเห็นคลิปเนาะเพิ่นอยากมาหลิ้นมาหามาเบิ่งตัวจริงนี่เอื้อยยินดีต้อนรับสะดวกต้อนรับให้เพิ่นมาบ่
ยินดีจ้ะ
อ๋อสะดวกเนาะมาได้
สะดวก
คืออันเจ้านี่อยู่บ้านอยู่เรือนตลอดบ่หรือว่าจั่งใด่
บ อันมื้ออื่นนี่ว่าสิไปไทยอยู่
เอ้า
ไปเบิ่งลูกเดะนี่แล้วค่อยสิคืนมา
สิไปอันจักมื้อบัดนี้
ไปประมาณเดือนหนึ่งนี่ล่ะ
โอ้
สิ้นเดือนค่อยสิมา
โดยก็คือว่า
ไปเบิ่งลูกแหมลูกอยู่กันแค่สองคนแหมลูกสาวกับลูกชาย
เด้อพี่น้องก็ยังบ่ได้ถามเรื่องราวละเอียดเกี่ยวกับครอบครัวเพิ่นเนาะก็สิขออนุญาตย้อนถาม
แม่น จ้ะ
คือว่าเบิ่งลูกลูกนี่อยู่พุ่นบ่
อยู่ไทย
โอ้เพิ่นอยู่กับไผเอื้อยอยู่พุ่น
อยู่กันสองคนพี่น้องนั่นล่ะ
เอ้า
อยู่กับอ้ายกับน้อง
เพิ่นเฮ็ดงานได้แล้วบ่
บ่ ลูกสาวก็ยังเรียนอยู่แต่ว่าช่วงนี้แกปิดเทอมก็เลยอยู่บ้านเฉยๆ
อ๋อ
แต่ว่าลูกชายก็บ่ได้เฮ็ดงาน
โดย
อยู่บ้าน
และอัน ไอ้ ผัวคนเก่าหรือว่าสามีคนเก่าก็คนที่เลิกลากันไปนี่เป็นคนไทยบ่หรือว่าจั่งใด
แม่นเป็นคนไทย
โอ้ บ่น่าเนาะลูกเพิ่นก็เลยเรียนอยู่พุ่น
แม่น
ลูกนี่ก็คลอดอยู่พุ่นบ่เอ่ย
แม่นขึ้นสัญชาติไทยนำเขา
อ๋อ โดย
คันเรามาอยู่นี่ก็เอาลูกมาอยู่นำบ่ได้อีกล่ะ ลูกยังเรียนคาลูกเรียน
ก็คือถ้าว่าคิดฮอดอันพี่น้องทางนี้ก็คือมาเยี่ยมมายาม
แม่น
แล้วก็ไปอยู่เป็นหลักนะอยู่กับลูก อ๋อ อยู่พุ่นนี่แบบว่าสร้างบ้านสร้างหยังอยู่ข้างในบ่
บ่อยู่บ้านเพิ่นเฮ็ดบ่ได้เสียค่าเช่าดอกแต่ว่าเสียค่าน้ำค่าไฟเอา
โดย คำว่าบ้านเพิ่นนี่บ้านนายจ้างหรือว่าบ้านพ่อของลูก
บ้านพี่น้องญาติพี่น้องทางแม่
พี่น้องทั้งแม่เจ้านี้
แม่นเพิ่นไปเอาผัวอยู่พู้น
โอ้ โดย คือลูกสองคนนี่อันเลิกลากันไปเลยทั้งพ่อเพิ่นนี่ ก็เลี้ยงซอยอยู่บ่
ก็เลี้ยงช่วยอยู่จ้ะเพิ่นส่งเดือนละ5,000
อ๋อ โดย ลูกสองคนเนาะ
แม่นจ้ะ
ยังดีเพิ่นนั่นว่าก็ช่วยเลี้ยงช่วยกันเบิ่งกันแยงเนาะ
แม่น
อืม
เลี้ยงผู้เดียวก็บ่ไหว
<laughs> อันนี้มาบ้านได้จักมื้อแล้วจ้ะ
อาทิตย์หนึ่งแล้ว
โอ้ มื้ออื่นนี่ไปแล้วแม่นบ่
แม่นเออมื้ออื่นสิกลับแล้ว
<laughs> อีกประมาณเดือนหนึ่งเลยสิมาเยี่ยมบ้านอีก
แม่นเดือนหนึ่งค่อยมาอีก
โดย ถ้าว่าหนุ่มๆอยากเจออยากนั่นตัวจริงก็คือ เอาช่องทางติดต่อไปคุยกันก็
คุยกันก่อนแม่นจ้ะ
ไปนัดกันเองเนาะ โดย เพราะว่ากา เพิ่นนี่อยู่บ่ได้ว่าอยู่ลาวนี่เป็นหลักเป็นฐานเนาะ
บ่จ้ะ
คือเที่ยวไปเที่ยวมา
แม่นจ้ะ
อ๋อเอื้อยไปเฮ็ดไปอยู่พุ่นไหนอะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอีหยัง
ขายเสื้อผ้า
ขายเสื้อผ้า
แม่น
โดย เปิดร้านเป็นของเจ้าของ
บ่เป็นลูกน้องเขา
อ๋อ
ลูกน้องเขาจ้างมื้อละ350
โอ้โดยไปเป็นลูกจ้างเนาะ
จ้ะ
บ่ได้แม่นว่าอั่น เปิดร้านเอง
บ่
อืมคืออั่น ทางลูกๆนี่ก็ ยังบ่ได้เฮ็ดงานเนาะ
บ่ทันได้เฮ็ดงานเทื่อ ผู้หนึ่งก็เรียนผู้หนึ่งอายุยังบ่ถึง
โดย
16อยู่พู้นเขาบ่ให้เฮ็ดงานเดะ
แม่นเพราะว่าเพิ่นมีบัตร
ต้อง
ขึ้นบัตรประชาชนพุ่นเนาะ
แม่ ต้อง18ค่อยเฮ็ดงานได้
โดย แล้วก็บัดทีนี้ก็คือเรื่องค่าใช้จ่ายรับผิดชอบก็หลักๆเลยคือเจ้าเป็นหัวหน้าครอบครัว
แม่น
แต่ว่าเพิ่นช่วยนี่ก็เดือนละ5,000เนาะอ๋อ วัน350นี่ก็พออั่นกุ้มครอบครัวอยู่บ่เอ่ยขออนุญาตถามเนาะ
ก็มันก็บ่ได้ใช้หยังหลายก็ กุ้ม ใช้ก็มีแต่ลูกส่วนมาก แม่ก็บ่ค่อยได้ใช้หยัง
อ๋อ โดย
มีแต่ลูกขอ ให้ลูกไปโรงเรียนก็มื้อละ40 บาท
โดย
เขาก็บ่ใช้เปลืองเขาก็ว่ามันบ่หายากเงินเนาะ
ก็ยังดีเนาะแบบว่าลูกเราก็รู้จักอันประหยัดรู้จักคุณค่าของเงินเนาะบ่ได้ใช้ฟุ่มเฟือย
แม่นค่ะ ว่าบ่มีพ่อก็เลยต้องประหยัดใช้จ้ะ ยามบ่มีมาบ่มีผู้ใดให้
อ๋อ
แม่ก็อยู่ไกลแม่ก็อยู่ลาวจั่งซี้
โดย
ยายแม่เฒ่าน่ะก็อยู่ไกล
อันครอบครัวอยู่ลาวนี่ยังอยู่ดีมีแรงครบเบิดกันทุกคนบ่
ยังแต่แม่พ่อเสียแล้ว
อ๋อ โดยไผปัจจุบันนี้ไผอยู่นำเฒ่าแม่
น้อง น้องก็พิการย่างบ่ได้
เอ้า
นั่งรถเข็นช่วยเหลือตัวเองบ่ได้
สรุปแล้วไผสิเบิ่งไผล่ะบัด
แม่เลาเบิ่งน้อง <chuckles> แม่ก็60แล้ว
โอ้โดย แหน่แม่ก็อายุหลายแล้ว
เลาก็ต้องอุ้มขี้อุ้มจมเยี่ยวไปซั้นล่ะน้อง
โอ้
ช่วยเหลือเจ้าของบ่ได้แต่คุยกันก็ยังบ่รู้เรื่อง
โดย
น้องอะ
แล้วบัดอนาคตนี่เอื้อยสิบ่ได้มาอั่นอยู่ลาวบ่
โอ้สงสัยสิได้มาคือเลาล่ะเบิ่งทรง มาอยู่ลาวล่ะสงสัย <chuckles> อนาคตเนาะ
เอ้าเฮ็ดจั่งใดเนาะแบบว่าไอ้มื้อไอ้บ่แม่นว่าอั่น เว้าใส่เพิ่นเนาะมื้อหนึ่งแม่เราก็อายุ60
จ้ะ
70เพิ่นก็
แม่น
ไผสิดูแลน้องต่อน่ะ
แม่นต้องเป็นเอื้อยเป็นนี่คือเก่า
พี่น้องนี่มีแต่เจ้ากับอันน้องผู้พิการนี่บ่
บ่พี่น้องมีห้าคน
โอ
ห้าคน้นี่ผู้หญิงหมด
แต่ว่าปัจจุบันนี่น่ะแต่ละคนนี่ไปมีครอบครัวเบิดแล้วบ่
แม่นมีครอบครัวหมดแล้ว
อ๋อ โดย เฮ้ยก็ยากอยู่เนาะเว้าเรื่องว่าสิมาอยู่ลาวเป็นหลักเป็นฐานก็คือเจ้าผัด
แม่น
มีลูกอยู่พู้น
ยากลูกเนาะ
ว่าเราก็ต้องคิดฮอดลูกเนาะ
แม่น
อยู่นำกันมาตั้งอัน15 16ปี
มัน แม่นคันเขาใหญ่ไผปล่อยเขาอยู่ได้ อันนี้บ่ทันได้ใหญ่เทื่อ
โดย
แต่ว่าเอาเขามาอยู่นี่ก็มาได้แต่ว่า มันคืออยู่ทางนั้นนะ
มาได้ก็มันก็อยากยากแน่เพราะว่าเราก็ ขึ้นอันอยู่พุ่นเลยเด้เลือกสัญชาติเลยเด้เนาะ
แม่นจ้ะ
ถามว่ามาได้บ่ก็ได้แต่ก็ คือว่าแหละบางทีอันเด็กน้อยเขาเจ้าบ่เคยอยู่ ไอ้สภาพแวดล้อมจั่งซี้นะ
แม่นเขาอยู่บ่ได้ดอกลูก
เข้ามาเขาอาจสิอยู่บ่ได้มันแปลก
เขาอยู่บ่ได้
แปลกแต่ในนี่ที่อยู่ที่หยังบ่คือกันเนาะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นก็อยู่พุ่นตั้งแต่น้อยจนอัน10กว่าปีแล้วเด้
แม่น
ก็ยังบ่ฟ้าวคิดไปหลายเนาะเป็นเรื่องของอนาคต
แม่น
จักดำสิไปก่อนจักดอนสิตามหลัง
อะฮะ
<laughs> เพิ่นก็เฒ่าแม่นี่ก็แข็งแรงอยู่ติอายุอัน60
พ่อแม่ก็เป็นเบาหวานอีก มีความดันมีหยังก็ปกติล่ะผู้เฒ่าเนาะ เพิ่นก็เป็นเบาหวานนำ
อ๋อ โดย และพี่น้องแต่ละคนนี่อัน เพิ่นไปมีครอบครัวนี่เป็นอันคนไทยหรือคนลาวซะ
เพิ่นก็มีผัวคนไทยหมด
แต่ละคนน่ะนะ หาร
แต่ว่าอีกคนหนึ่งก็ บ่ได้อยู่เลิกกันคือกันอีกคน
อ๋อ
มีสองคนแล้วบ่ทันได้เลิก
โดย มีแต่อันมีครอบครัวกับอันฝั่งนั้นเบิดเนาะ
แม่น
เขยลาวนี่บ่มีเลย
บ่
อ๋อ
มีสี่คน
โดย
ได้ผัวทางนั้นหมด
สมมุติอัน
เป็นหม้ายสองคน
<laughs> โดย
มีครอบครัวอยู่สองคน
โดยสมมุติอนาคตนี่ได้อัน มีคนฮักเป็นหนุ่มลาวนี่เด้ซะสิบ่ได้มาอยู่ลาวบ่
เอาก็สิบ่ได้มาอยู่ลาวบ่ซั้น <chuckles>
<laughs>
สงสัยสิมาอยู่ลาวแหล้ว <chuckles>
โดย เพราะว่าบางทีเพื่อเฮาสิพ้อเนื้อคู่หรือว่าเพื่อเฮาสิลมกันนั่นเข้าใจกันเนาะเพื่อสิตัดสินใจแบบว่าใช้ชีวิตคู่อันลูกๆเฮาอาจจะใหญ่รู้ความอะนะดูแลเจ้าของได้
แม่น ค่ะ
ทางนี้ก็อาจจะมาอันสร้างครอบครัวอยู่ลาวได้นะถ้าว่าพ้อเนื้อคู่ว่าอันนี้ก็เว้าเรื่องของอนาคตเนาะทุกคน
แม่น
<laughs> บ่ฮู้ว่าเนื้อคู่สิเข้ามาอีกเป็นคนทางใดยังบ่ทันฮู้เทื่อ
<chuckles>
<laughs> สมมุติว่าอันมีอันพ้อเนื้อคู่แหละ เจอคนที่จริงใจนี่
อืม
ถึงขั้นแบบแต่งงานนี่ เจ้าอยากได้เพิ่นมาอยู่นำเฮาหรือว่าสะดวกไปอยู่นำเพิ่นอยู่บ่
อันนี้ก็ต้อง ทันรู้เทื่อว่า ก็ต้องตัดสินใจตอนนั้นแหละ ตอนนี้ทันได้รู้เทื่อว่าสิไปอยู่นำเพิ่นหรือเพิ่นสิมาอยู่นำเจ้าของ
อืม โดย เบิ่งทรงก็จักจั่งใดเนาะคือว่าอัน
ค่ะ
ยากอยู่ทางนี้ก็บ่มีคนเนาะ
แม่น
แต่ก็เป็นเรื่องของอนาคตทุกคนในบางทีลมกันเข้าใจก็จัก
แม่น ต้องคุยกันก่อน
โดย <laughs> แล้วเป็นจั่งใดซะอันเรื่องช่องทางติดต่อนี่เล่นหยังแหน่เจ้าน่ะ
อั่น ตอนนี้เล่นแต่เฟซ LINE อั่น ลูกลบถิ้มแล้ว ต้องกลับไปสมัคร
อ๋อ
LINE ใหม่ โหลด LINE ใหม่ ค่อยสิเล่น
โดย
LINE ได้ กลับไปฝั่ง
ต้องโหลดใหม่เนาะบางคนส่วนหลาย
แม่นมาลาวนี่เล่นบ่ได้แหม เฟซมันเล่นยาก
อืม มันเป็นจั่งใด
เน็ ตบ่ดีซี้แหม
โอ้แม่นอยู่ลาวเน็ตอ่อนเน็ตช้า
ต้องไปอยู่ไทยมัน แม่นแม่น
แบบว่าบางพื้นที่จิเน็ตสิแรงแหน่
แม่น
เลือกนะ เลือกสถานที่ว่าซั้นซะ
แม่น แต่ว่าเฟซเพิ่นเล่นได้ LINE ก็ทันได้เล่นได้ เพราะว่า LINE ต้องไปฝั่งไทยก่อนค่อยสิไปโหลดซี้แหม
โดย
ค่อยกลับมาบ้านเรา
ส่วนหลายหนุ่มๆก็มักเล่น LINE เพราะว่ามันเป็นส่วนตัวดีอะนะ
อืม
<laughs>
<chuckles> LINE เดี๋ยวโหลด LINE ก่อนแหล้ว <chuckles>
โดย และเรื่องช่องทางติดต่อนี่ อั่น สะดวกแจกหน้าไมค์เลยบ่หรือว่าหลังไมค์
อันแล้วแต่ <chuckles>
<laughs>
อั่น เฟซติจ้ะ
โดย
เฟซก็
เผื่อบางคนเพิ่นเล่นเฟซอยู่หั้นเดะก็อาจจะได้คุยกันก่อนแล้วบัดเจ้าเล่น
อ๋อ
LINE ก็สิได้ อั่น ขอกันเองหรือว่า
อ๋อ เฟซชื่อลินดา คำพะไม
ลินดา คำพะไม
แม่น ภาษาไทย
โอ้ มีอันเว้นวรรคบ่หรือว่าจั่งใด
บ่ บ่เว้นวรรค
อั่น ติด อั่น พิมพ์ต่อกันได้เลยแม่นบ่
แม่น
เอาบอกหนุ่มๆอีกเทื่อหนึ่งแนวใดก็ชื่อเฟซ
อั่นชื่อเฟซว่าลินดา คำพะไม
โดยเนาะหนุ่มๆคนใดที่ว่าเบิ่งคลิปแล้วเบิ่งรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเอื้อยเพิ่นแล้วอยากสนใจอยากโอ้อยากลมเนาะก็ add เฟซได้ทุกคนเลยเฟซตามที่เพิ่นบอกนั่นแหละเนาะ add มาโอ้มาลมมาคุยกันเบิ่งทุกคนเลยเนาะ <laughs> บางเทื่อเป็นเนื้อคู่กัน
อืม
<laughs> โดย อันทั้งเอื้อยมีหยังอยากบอกหนุ่มๆที่สิเข้ามาโอ้มาลมนำบ่
บ่มีหยังสิบอกดอก
ยังมีหยังสิบอกเนาะ
บ่
<laughs> มีแต่ถูกใจก็ทักมาเนาะ
แม่น <chuckles> ถูกใจแล้วก็คุยกัน
โดย อ่ะโอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็โอ้ลมกันกับเพิ่นก็พอรู้รายละเอียดอันพอประมาณแหละก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อนบัดนี้เนาะถ้าว่ามีโอกาสก็เป็นตาสิได้อัปเดตถ้าว่าเพิ่นมาพุ่นละเดือนหน้าเนาะ
แม่น
<laughs> เพราะว่าเพิ่นสิไปในมื้ออื่นนี่แม่นบ่ อ๋อ โดย โดย อ่ะ โอเค ก็ขอบมกขอบใจทางอันเอื้อยเพิ่นหลายๆ เนาะ ที่สละเวลาอันมีค่ามาโอ้มาลมนำทุกคนเลย <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี
โดย